ไปใส่นี่
มาหาหอยได้เฮ้ยหมานอยู่ได้
ได้อยู่บ่
โอ้ได้ สิบสี่หน่วยไม่ได้แม่เบิ่งไง
ปาด
เอ
ตัว้ไปหาดวงไหนวะ
ย รถหน้าตามาหมดแล้วนับรู้นี่
ได้ได้แท้ได้ได้แท้นี่นะแม่
นับใส่อืม
อ้าตัวมอไปแป๊บเดียวเนาะ
โอ้ยนับใส่ขนาดนั้นนับนับนับใส่จานไปเว้ยนี่ไปทั้งหลังน่ะ
ชอบเด็กอันนี้เนาะ
เออ
มาต้มซ่าเด้อ
ต้มซ่าเด้อ
ต้ม
ต้มสุกๆแล้วซ่า
ป้า
แซ่บแซ่บ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่าเนาะ ก็ สำหรับมื้อนี้เดี๋ยว เบานิดกับสิพา เอฟ ซี ไป หาเบิ่งหอยเดื่อเนาะครับกะ หลายปีแล้วครับผมตั้งแต่ประมาณสัก สิบสอง สิบสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย เบานิดเคยไปหานะครับอยู่ในดงนะครับ ช่วงนั้นก็ขี่รถ ไปหยอดน้ำยางนะครับ หยอดน้ำยางส่วนมันสี อ่า ไตเนาะครับหอยเขาเอิ้นไตเนาะไตขามหนทางนะครับขี่รถไปหยอดน้ำยางประมาณตีสองตีสาม แต่ละมื้อสิได้บ่ต่ำกว่าสองหน่วยสามหน่วยไปได้หอยเดื่อนะ อืมมันพอมีนะครับเนาะแล้วก็สำหรับปีนี้นะครับก็เป็นปีแรกครับผมผมไปเลาะเบิ่งแถวๆตลาดลาวแล้ว แม่ค้าทางตลาดลาวมามาขายหลายนะ ทางประเทศลาวอาจจะมีหลายหรือเปล่าเพราะว่าหอยพวกนี้มันจะอยู่ในป่านะครับเป็นหอยไม่ใช่หอยที่อยู่ในน้ำเด้อหอยเดื่อนี่ หน่วยของเขาสิเป็นลักษณะนี้นี่เห็นบ่ครับนี่ ก็ ถือว่ามื้อนี้สิมาลองหาเบิ่งในธรรมชาติเนาะครับเนาะในดง เพราะว่า ทางป่าสวนยางมื้อนี้ก็สิมี ดงอยู่บ่ใหญ่ดอกนะครับเขาเอิ้น วนาตมาบอก นะครับ พี่แล้วทาง อุเหมาพี่เนาะครับเนาะ ผมว่า มื้อนี้นี่มันเป็นคล้ายๆว่า คนสิคิดว่ามันบ่มีแล้วผมคิดว่าแต่ว่าผมก็คิดว่ามันสิบ่มี นะครับแต่ว่าก็สิลองหาเบิ่งนะครับว่า มันเป็นแบบใดมันอยู่จังใดนะครับพวกนี้มันสิอยู่ในรู ในซอกหินนะครับในโพรงไม้นะครับ โดยเฉพาะหน้าหนาวนี่มันสิเข้าไงเด้มันสิเข้าไงเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวเฮามา เบิ่งไปนำพร้อมกันครับว่ามื้อนี้มันสิพอมีบ่เนาะครับเนาะผมก็ยังบ่การันตีได้ว่าเฮาสิได้จักหน่วย นะครับแต่ผมคิดว่า อะ สิบ่ได้อยู่บ่เนาะครับเนาะคนบ่ค่อยหาเพราะ เอ่อเพราะเขาคิดว่ามันสิบ่มีนะ ไปบ่เว้าหลายนะครับไปหานำกัน นี่ เอฟ ซี เห็นหูบ่ครับหูแบบนี้นะครับมันสิมักไปอยู่ได้ มันสิมัก เขามาอยู่น้ำใต้หินใต้อย่างนี้แหละ นะครับ โมมี่ครับหูนี่ โอ้ ป่า มันน่าสิมีนะ เอฟ ซี อุ้ย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วนี่นี่ พอแล้วครับ เอฟ ซี พอแล้วพอแล้วพอแล้วนี่นี่ นี่ครับนี่ นี่เห็นบ่ โอ้ยนี่ นี่หอยเรือนะพี่น้อง อยู่ในเงาไม้แบบนี้ก็อยู่นะครับ มันบ่มีของอยู่เห็นบ่ครับวิธีการมันอยู่นี่ มันสิหันก้นออกมานะครับ หันก้นออกมานี่ มันสิบ่มีหยังเฮ็ดมันได้นะครับมีหยังสิบ่เฮ็ดเฮ็ดหยังมาได้ครับมื้อแลงมันก็จักสิออก นะครับเนาะ มื้อแลงมันสิออก อุ้ย ได้แล้วครับ เอฟ ซี หน่วยหนึ่งนี่ อ้าตัว อ้วนอยู่อ้วนอยู่ อ้วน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 อยู่ นะ ว้า เออ ได้อันหนึ่งแล้วครับ เอฟ ซี ได้แต้มหนึ่งแล้วมื้อนี้ ได้พอสองแต้มอยู่บ่เนาะ ว้า ไป ลองหามึงอีกดู ได้ละแต้มหนึ่งแล้วมื้อนี้ อืม ธรรมดาต้นไม้แบบนี้มันก็สิมีโกน มันจะขึ้นไปอยู่ได้ เอฟ ซี บ่มี บ่มีเนาะ เอฟ ซี ครับ ตอไม้แบบสี่ มีหูเนาะ น่าจะมีเลย เลี้ยวๆเข้าไป คือน้ำลายมันอยู่ครับ เอฟ ซี มันเป็นเหลื่อมๆนะ จักว่าที่มีอยู่บ่ หามาก่อน ฮะ เอฟ ซี เห็นแล้ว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  เห็นแล้ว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 โอ้ โหเห็นปะ เห็นน้ำผมปะครับโอ้สองหน่วยเหมือนต้นน่ะ ฮะ อุ้ย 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 เฮ้ยนี่หน่วยหนึ่ง อืมเห็นปะ อุ้ยนี่ หน่วยสองอุ้ยหมานหมานหมาน ได้อีกสองแต้มครับ เอฟ ซี อาเธอ เขาท่าแล้ว สองแต้มครับ เอฟ ซี โอ้ย ปิดปากอย่างนี้มันหนาวอู้อ้วนเด้ อ้วนอยู่ สามแต้มแล้วมือนี่สามแต้มแล้ว สามแต้มเลย เอฟ ซี อุ้ยนี่หมัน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  เอฟ ซี เห็นบ่ครับ หูนี่ นี่ ผมสิเครื่องไปเบิ่งหูนี่จักมันสิเป็นอะไรเนาะ ไปลองเบิ่งก่อน มาเบิ่งน้ำกันครับหูนี่ เอฟ ซี โอ้ บ่มีห้อยบ่มีหยังเลย เบิ่งไปเท่าใด โอ้ทัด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  เบิ่งใน เอฟ ซี ว้าดโต หอยเรือหอยเรือหอยเรือเบิ่งดูดูเบิ่งดูนับเบิ่งดูดูหน่อย โอ้หนึ่ง โอ้เต็มอัดอยู่นี่บาทนี่ สองพอนะ พอนะสองเลย เอฟ ซี อุ้ย สาม เจ้ากุ้ย สี่ พอนะ ห้า เบิดแล้วบ่วะ หก โย่ ห้าโต เจ็ดพี่น้อง อุ้ย เบิดแล้วบ่วะ ฮะ ฮะฮะฮะ แปดเด้ น้องเอ้ยว่ามันเบิดแล้วบ่ อย่าจกเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ แปดหน่วยพูดเบิ่งกันนะ แปดหน่วย มันก็เป็น เป็นอะไรวะ มันโมเมน โค้งธรรมดาเนี่ย มันมีแสงอยู่นะครับ มันมีแสงทางในไหม ดูนะ เลี้ยวๆเข้าไป อย่างนอ โอ้ ยังมีหูอยู่นะครับซี โอ้เดี๋ยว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 เอาเอาหอยก่อน เดี๋ยวขุดเบิ่ง นี่ โอ้ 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 โอ้อยู่พูดอีกแล้วดิ ที่พออยู่ทั้งพูดอีกว่าพี่น้อง งูถ่ำไงเถอะพี่นี่ ฮะ นี่ หอดพี่ได้นี่ ยานี่ พูดหลัดเบิ่งบ่พี่น้อง หามีอีกบ่ โอ้ บ่ขุดดอกมือ เฮ้ เฮ้ โอ้ บ่ขุดบ่ขุดบ่ขุด ได้หลายเติบได้ นี่ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ออกไปออกไปออกไป ออกไป เดี๋ยวหาบ่ว่า โอ้ย อันนี้บ่แม่นนะครับเด้อ เอฟ ซี เด้อ เนี่ย ลูกมันอันนี้ ซับซ้ำครับ โอ้ แม่มันเอาเบิดแล้วเลยแต่ลูกมัน นี่ ฮะ เอฟ ซี เรียกแต้มมันนี่นะพวกนี้ หาเกือบเกือบสองชั่วโมง สอง สี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่หน่วย ครับ ได้หอยสิบสี่หน่วยคุณนะ อ๋อแต่มีแต่หน่วยตึงๆเมื่อไหร่ครับมองนี่นะมองสุดท้าย เมื่อไหร่ งัดไม่ออกจนว่าคุณนะ มันมักอยู่น้ำปูนคือว่าเลยเอ้ย อ่าผมก็บ่เคยหาเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ในรอบเป็น สิบปีเลย แต่ว่ามื้อนี้อยากขึ้นอยากหานะคืออยากหาให้ เอฟ ซี เบิ่งว่า หอยภูเขาหอยบ้านเฮาหอยเดื่อมันเป็นจังไดเขาหาแบบใดเนาะครับเนาะ ก็ ผู้ใดที่ไปขึ้นภูขึ้นผาเนาะครับเห็นหอยแบบนี้ก็คือกินได้ครับหอยเดื่อครับผม ก็ขอฝากไว้เนาะครับเนาะสำหรับผู้ที่เห็นก็เอามาต้มยำต้มสุปก็ได้นะครับเนาะสำหรับอืม
อ้าตัวหมอไปแป๊บเดียวเนาะ
โอ้ยนับใส่ขนาดนั้นนับนับนับใส่จานไปเว้ยนี่ไปทั้งหลังนะ
นับใส่กันนี่เนาะ
เออเออนับดู
หนึ่ง
อืม
สอง สามมีจำนวนอ้วน
เออ
สี่
ว่าโต
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ สิบสี่หน่วยพี่น้องเอ้ย
สิบสี่หน่วย
สิบสี่หน่วย
ให้ได้กินแม่
อ่า
เฮ็ดได้กินละบาทนี่นะ
ให้ได้กินแม่ต้ม
เฮ็ดได้กินยายจ้ะวะ
ต้มซ่าบ่
เอามาต้มซ่าเด้อ
ต้มซ่าเด้อ
ต้มซ่าต้ม
ต้มสุกๆแล้วซ่า
ซ่า
แซ่บแซ่บ
ซอยซอยซอยแล้วซ่าใส่ผักบัวผักแพรว
โอ้ยอันนี้นะ
อืม
บ่เคยหาจักเทื่อแม่แต่เฮิงเลยนะมึงได้ไปหารอบนี้ว่ามันบ่มี
ได้จังหูนี่นะจังหู
สี่หูหาหูเดี๋ยวจะได้เงาไม้ก็มีได้โอ
สี่หูหาหูเลยเงาไม้ก็มีสั่น
เอ้อมันมีให้เลย
หมอไป
อืม
อ๋อมันชอบอยู่ใน
แต่เช้าหมอได้เนาะ
อืมชอบอยู่ในกูมันหนาวเนาะ
โกน เออ
โอ้ย
มันธรรมดานี่มันลูกมันก็มีอยู่ได้เห็นลูกมันอยู่อันนึง เห็นอยู่ลูกมันนะหน่วยหนึ่ง
เออ
สงสีอ้วนอยู่ว่ะ
ลูกมัน
อืมมันกินมันมันกินใช่ไหมธรรมดามันกินเห็ดบอกมันกินเนียง
กินเห็ด
กินดินกินเห็ดอะไรเนาะ
กินเห็ดเลยส่วน
อืม
โอ้มือกูจน
มากกินแต่เห็ด
ลอกเบิด อ่าโจกโกนหอยนะ ขาดขนาด
เออ
ท่านได้ก็พ่อไปหาอยู่
เออพอได้แก้อยู่อันนี้นะ
มันมีหลายแนวอยู่เนาะ
มันมีหลายอยู่คำได้ปานนี้เนาะ
เออมันมีหลายเรื่องได้หลาย
อืม อืม
ไปบ่พอสองชั่วโมง
โลละจักบาทที่เขาขายนะเฮ้ย
ว่าบ่แม่นมันสองร้อยกว่าบ่เคยตลาดลาวนะเอาไว้แม่น
เอออันนี้ก็ได้จะประมาณจักร้อยเนาะ
ไปหาบ่พอสองชั่วโมงได้สิบสี่สิบห้าหน่วยมันก็ได้ละก็หลายเลย
อืมอืม เอาต้มต้ม
เอาไปต้มไปต้ม
ต้มต้ม ต้มต้ม
โอเคต้มต้มต้ม
โอเค ต้มต้ม
ต้มเลย